สภาพพื้นที่และทรัพยากรดินภาคใต้และชายฝั่งทะเลภาคตะวันออก สภาพภูมิประเทศของภาคใต้และชายฝั่งทะเลภาคตะวันออกมีลักษณะเป็นภูเขาสูงเนินเขาที่ราบตะกอนน้ำพาลาดเทไปที่ราบชายฝั่งทะเล ลักษณะดินที่พบขึ้นอยู่กับปัจจัยการกำเนิดดินได้แก่ดินที่พบบริเวณหาดทรายหรือสันทรายชายฝั่งทะเลมักเป็นดินทรายจัดเช่นชุดดินบาเจาะ หลังหาดทรายเป็นที่ลุ่มต่ำพบดินอินทรีย์หรือดินที่มีชั้นเศษซากพืชทับถมกันอยู่เป็นจำนวนมากเช่นชุดดินกาบแดง บริเวณที่ราบตะกอนน้ำพาพบดินที่มีเนื้อดินเป็นดินเหนียวเหมาะต่อการทำนาเช่นชุดดินพัทลุง ชุดดินแกลง บริเวณที่ลาดเชิงเขาพบดินเหนียวสีแดงที่สลายตัวจากหินดินดานผสมกับหินปูนมีการระบายน้ำดีเหมาะสมในการปลูกยางพาราปาล์มน้ำมัน หรือไม้ผล เช่นชุดดินอ่าวลึก ดินตื้นหรือดินที่มีลูกรังหรือเศษหินปะปนที่พบในภาคใต้และชายฝั่งทะเลภาคตะวันออกเช่นชุดดินชุมพร ชุดดินห้วยยอด ส่วนดินที่พบในบริเวณที่มีหินต้นกำเนิดเป็นหินทรายเนื้อดินเป็นดินร่วนปนทรายหรือดินร่วนเหนียวปนทรายเช่นชุดดินคอหงชุดดินฝั่งแดง ส่วนมากใช้ปลูกไม้ผลไม้ยืนต้น ดินและสภาพที่ดินบริเวณสำนักงานพัฒนาที่ดินเขต สิบเอ็ด สพข สิบเอ็ด สพข สิบเอ็ด ตั้งอยู่ในบริเวณภาคใต้มีพื้นที่ดำเนินงานครอบคลุมจังหวัดสุราษฎร์ธานีระนองพังงานครศรีธรรมราชชุมพรกระบี่และภูเก็ตสภาพพื้นที่บริเวณภูเขาและพื้นที่ลาดเชิงเขามีหลายประเภทขึ้นอยู่กับวัตถุต้นกำเนิดดินได้แก่ดินร่วนหยาบสีน้ำตาลลึกมากที่ได้รับอิทธิพลจากหินแกรนิตเช่นชุดดินทุ่งว่า ดินตื้นถึงชั้นกรวดของหินตะกอนเนื้อละเอียดเช่นชุดดินห้วยยอด หรือดินเหนียวลึกปานกลางเช่นชุดดินนาทรดินร่วนละเอียดลึกมากของหินตะกอนเนื้อหยาบเช่นชุดดินฝั่งแดง ดินเหนียวสีแดงลึกมากที่ได้รับอิทธิพลจากหินปูนเช่นชุดดินอ่าวลึกบริเวณนี้ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ปลูกไม้ผลและไม้ยืนต้นพื้นที่ลุ่มของบริเวณที่ราบตะกอนน้ำผ่าที่ได้รับอิทธิพลจากหินแกรนิตซึ่งเป็นดินร่วนละเอียดลึกมากเช่นชุดดินสงขลา บริเวณใกล้กับภูเขาหินปูนเป็นดินเหนียวลึกมากเช่น ชุดดินละงู ในบริเวณที่ดอนตะพักลำน้ำเกิดจากตะกอนน้ำผ่าจะพบดินตื้นถึงชั้นลูกรังเช่นชุดดินชุมพร และชุดดินสวี บริเวณที่ราบลุ่มจะพบดินร่วนละเอียดลึกมากเช่นชุดดินโคกเคียนและชุดดินท่าศาลา บริเวณสันดินริมน้ำเป็นดินร่วนหยาบลึกมากเช่นชุดดินตาขุนบริเวณใกล้กับชายฝั่งของอ่าวไทยเป็นพื้นที่ตะกอนน้ำพาทับถมอยู่บนตะกอนน้ำกร่อยเช่นชุดดินชัยยา หรือตะกอนภาคพื้นสมุทรผสมกับตะกอนลำน้ำพาซึ่งเป็นดินเหนียวลึกมากที่ความลึก ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตรพบดินเลนสีเทาที่มีสารประกอบกำมะถันเช่นชุดดินระแงะซึ่งดินดังกล่าวเป็นดินกรดจัดมากหรือเป็นดินเปรี้ยว ดินบริเวณที่น้ำทะเลยังท่วมถึงเป็นดินเหนียวลึกมากยังไม่มีพัฒนาการเช่นชุดดินท่าจีนซึ่งดินนี้เป็นดินเค็มจัดน้ำทะเลท่วมถึงระดับน้ำใต้ดินขึ้นสูงเกือบถึงผิวหน้าดินตลอดปี